ฝั่งนู้นเห็นบ่ทุกคน สาวลาวพากันย่างเป็นแถวเลยทุกคน อ๋อ สาวลาวทั้งนั้น เห็นบ่ เบิ่งผู้สาวเต้นทุกคน บ่าวไทยออกกำลังกาย เดี๋ยวมาเบิ่งเอาทุกคน
แข้งนี่มันคือบ่ไป
เต้นไปด้วยดิ ปล่อยมือนะ ปล่อยเลย
บ่แล้ว ล้ม
ฮะ
พอแล้ว
เหรอ
กระรอก กระรอก เอาอาหารมากินพี่น้อง
ฉลาดเนาะ
นี่ น่ารัก
กินคักแท้หัวหน้า เปิดโต จับมือหมุนติ้วๆ เลยพี่น้อง โอ้ หัวหน้าเฮานี่ สุดยอดเลยเนาะ อ๋อ นี่ กินคักแท้ หมดแล้วบ่
เห็นของกินบ่ได้เลยเนาะ
เอาไหม เอา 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 ทักทายพี่ๆ เพื่อนๆ เด้อจ้า อันนี้บ่าวปีเตอร์มาถ่ายน้องกระรอกนะครับ น่ารักนะครับ เพราะว่าอาหารน่าจะเสื่องไว้นี่เนาะ มันซ่อนไว้ตรงนี้ครับ
น้ำปลาไว้
โอ้โห ทุกคน บรรยากาศวันนี้ดีเนาะ ครึ้มๆ พี่น้อง ไม่ร้อน ไม่หนาว ไม่เย็น พอดีพอดีพี่น้องครับ ริมน้ำสวยมาก สวยงามจริงๆ ทุกคน ไปรับชมเลยครับ บ่าวปีเตอร์ก็ตามหาน้องกระรอกเช่นเก่าเช่นเคยนะครับผม ไปกับน้องบ่าวผู้ไทยนะครับ ไปทุกคน สวนจตุจักร มีแต่เสียงนก เสียงกา เสียงกระรอกพี่น้องเอ๋ย หลายอีหลีเนาะ นี่เด้ ลงมาแล้วพี่น้อง นี่ นี่ โอ้ ลงมาหากินแล้วพี่น้องเอ๋ย
ย้อนเข้าแม่ ย้อนกล้องเข้า
นี่เห็นบ่ทุกคน กินแบบสบายๆ เลย แซ่บๆ เลยพี่น้อง ว้าว ไปแล้ว เจอแล้วหนึ่งตัวนะครับ จริงๆ ก็หลายอยู่ครับ แต่บ่ลงมาเนาะ มีนักท่องเที่ยวเนาะ ชาวต่างชาติเนาะพี่น้อง พากันเดินนะครับ เสียงนกโดยธรรมชาติพี่น้อง โอ้มีดอกอิลาวดี แม่นบ่ ดอกจำปา ดอกจำปา
โอ้ดอกจำปา
มีเวลาหรือเพื่อนๆมาเที่ยวได้นะจ๊ะ ที่นี่
นี่ละเฮานี่ละมา
ย่างไปนู่นก่อนฝั่งนู่น
โอ้ยตายอีกแล้ว
นั่นเห็นไหมกระรอกวิ่งตัดหน้าเรานี่
เฮ้ยได้เลย
เห็นไหม ต้นยังเนี่ย
ต้นไม้ ต้นนี้ยังเขาเอิ้นยังเนี่ย
ต้นเป็ดเอาไม่ใช่
มีดอก
เห็นไหม ไปเลยทุกคน กระรอกขึ้นต้นไม้แล้ว โอ้โห พากันนั่งเล่นแบบชิวๆเลยทุกคนเบิ้งนี่ ขนาดสะพานข้ามคลองพี่น้อง สวยงามขนาดนี้เลยทุกคน โอ้ สุดยอดเลยครับ เป็นคอนกรีตด้วยทุกคน สุดยอดจริงๆเลยครับผม พากันนั่งเล่นชิวๆพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลย ได้ยินเสียงนกกระวาวว่าพี่น้องในตัวมะขามนะครับ โอ้เสียงนกกระวาวฮ้องจ้อยๆ ฝั่งนี้จะมีตัวเงินตัวทองนะครับทุกคน ฝั่งนี้น่าจะมีนะ ตัวเงินตัวทองน่าจะมีอยู่นะครับ อันนี้เครื่อง ปั้นน้ำ อ๋อบ่าวผู้ไทยฝั่งนี้ไหม งามเลยเนาะ โอ้ เดิน
เอาลงสองคลิปสามคลิปนี่
บ่ เดินทางบ้านกับบ่ทัว
โอ้ตึกยังนี่นะ
ฮะ อะไรคะ
ตึกยังนี่นะ
ตึก BTS ไง
อ๋อมันเป็นสถานีมันเหรอ
จ้า
มันเป็นศูนย์นั่นนะบ่
เป็นศูนย์ยังไง
พนักงานบริษัทนั่นนะบ่
เป็นบริษัท บาร์เตอร์ว่านะ
บริษัท BTS
บริษัท BTS
มันบอก
ไงบริษัท BTS โอ้โหพี่น้องฝั่งนี้ บาร์เตอร์มาครั้งแรกนะฝั่งนี้นะ ใช่ไหม นี่พี่น้องตึก BTS นะครับ นี่รถไฟนะครับ วิ่งอยู่นะ โอ้ อ๋อ มาครั้งแรกคือกัน ฝั่งนี้ นี่จะปลูกต้นไม้นะครับนะ ขออภัยเด้อ โอ้โห ทุกคน ว้าว สวยงามมากเลยทุกคน โอ้โห แถวนี้กระรอก น้องกระรอกน่าไม่มีนะครับ โอ้ ทำสะพานทุกคน โอ้โห นี่ สวยงาม อลังการจริงๆ ครับ เห็นบ่ต้นนี่ แต่บ่าวปีเตอร์ก็บ่รู้ว่าต้นหยังเนาะครับเนาะ ทำแบบเป็นสะพานเลยทุกคน อันนี้ก็จะผ่านลงตรงนี้นะครับนะ อ๋อ นี่เห็นบ่ทุกคน นี่มีต้นนี่ ต้นอะไรนี่ ต้นหมากหรือต้น น่าจะ บ่าวปีเตอร์ก็บ่รู้กันเด้อครับ โอ้โห พี่น้องให้เบิ่งนะ โอ้ สวยงามจริงทุกคน ว้าว โอ้โห ทุกคน นี่มีกระถางดอกไม้อีกทุกคนนี่นะ ฝั่งนี้มีเครื่องออกกำลังกายเนาะ หลายเนาะ โอ้ พี่น้อง
ออกทางใด
หือ โอ้โห ฝั่งนี้เขาเฮ็ดอิหยังบ่าวผู้ไทยเนี่ย ฝั่งนี้แหม นี่แหม บ่าวผู้ไทย
เห็ดละโงก
เห็ดละโงกบ่
เห็ดละโงกบ้านเฮา
โอ้ ดอกใหญ่ ดอกใหญ่สมบัติเสมอนี่ โอ้ สัญลักษณ์พี่น้อง ป๊า มอง สถานที่แหล่งท่องเที่ยวเนาะ แล้วก็เดินเล่นนะครับ แถวนี้นะครับ โอ้ ขึ้นสะพานมาทางนี้ มีน้องกระรอกวิ่งผ่านอยู่นะครับ โอ้ เนี่ย บ่าวปีเตอร์ขึ้นมาเลยนะครับ มีสะพานนะครับเนี่ย ข้ามมา ข้ามมานะครับ มีประโยชน์มากเลยทุกคน เมืองไทยนะครับ ถ้าบ้านปีเตอร์เนี่ย มีหรือเปล่านะ ก็ไม่แน่ใจกันนะครับผม ต้นนี้นะ เบิ่งผู้สาวผู้บ่าวนะ โอ้โห พี่น้อง ต้นหวายเห็นบ่ทุกคน นี่ แม่นหมดเลยนี่ทุกคน ปลูกไว้เนาะ โอ้ หลายเลย ว้าว ก็มีสาวๆ มาถ่ายรูปกันทุกคน น่าจะเป็นสาวกะเหรี่ยงหรือสาวพม่านะ เบิ่งทุกคน สะพานนี่พี่ทุกคน โอ้โห สวยงามจริงๆ ทุกคน ว้า มีสาวๆ พี่น้อง มาถ่ายรูปถ่ายคลิปกันนะครับ นี่นะครับผม ตอนนี้ลุยแดดเลยทุกคน แดดแฮงเลยเนาะ เดินทั้งวันพี่น้อง <laughs> สุดยอดเลย พี่น้อง หอยเนาะ หอยทองเลยนี่ มีหยังข้างใน โอ้ อ่างน้ำ นี่ความสวยงามพี่น้อง เอาแหละนี่ โอ้โห เต็มไปด้วยป่าไม้ทุกคน ต้นไม้เนาะ แล้วก็สวยงามด้วยธรรมชาติพี่น้อง แล้วก็มีผู้คนเนาะ มานั่งเล่นแบบชิลๆ ตอนเล่นนะครับผม นี่เห็นบ่ รอบๆ มีต้นไม้นะครับ แล้วก็คนนอนเล่นสบายชิลๆ เลยทุกคน โอ้ ริมน้ำนะครับผม โอเคครับ บ่าวปีเตอร์ก็ขอจบคลิปเพียงนี้ก่อนเด้อครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจบ่าวปีเตอร์ด้วยนะครับ ขอบคุณพี่ๆและ FC นะครับผม ที่เข้ามารับชมนะครับ คลิปนี้ก็จะยาวหน่อยเด้อครับผม นี่นะครับผม มันจะเป็นตึก AIS นะครับ BTS นะครับผม ขออภัยครับ พูดผิดนะครับผม มันจะเป็นธนาคารเนาะ ตรงข้ามนะครับ สุดยอดเลย